รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดยปูนเสือ โครงการธนาคารต้นไม้จากธกส ไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ
ยิ่งถก
กนกซักในวันนี้นะครับผมอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับบุคลากรสำคัญที่สามารถที่จะตอบคำถามแสดงทัศนะ ไม่ว่าท่านจะถามอะไรมาได้ทุกเรื่องตั้งแต่อย่างที่เขาบอกตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบอาจารย์พูดได้หมดเลยนะฮะ
คุณคิดไปเอง
ไม่ผมเห็น
บางเรื่องฉันก็อาจจะไม่ตอบก็ได้ เดี๋ยวคุณดูต่อไปก็แล้วกัน
ตั้งแต่ทำมายังไม่เคยเห็นเลยนะ
ก็บางเรื่องถ้าฉันไม่รู้ฉันก็จะบอกไปเลยว่าฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่ตอบ
ยังไม่เคยเห็นเลยนะอาจารย์บางเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องที่เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางฉันจะไม่เสี่ยงกับคุณค่ะ
โอ้วันนี้เหมาะกับอาจารย์มาก
อะไรคะ
วันนี้เกี่ยวกับเรื่องของคนจีนนะฮะอาจารย์ก็มีเชื้อสายจีน
อ๋อ อ่ะสีตึงนางอ่ะป้าตึงสัวไรน่ะ
สีตึงนังนะฮะ อ๋อ
เรื่องสีหน่อ
คุณพ่อมาจากเมืองจีนผมก็เหมือนกันนะฮะ
เออ
เราก็เป็นคนมีเชื้อสายจีนนะฮะ
จ้ะ
คำถามที่จะถามท่านให้ท่านโหวตในวันนี้ก็คือต่างชาติตัดชุดไทยขายท่านเห็นด้วยหรือไม่
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
<laughs> ต่างชาติที่ว่านี่ก็คือว่าคือประเทศจีน
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวนี้ประเทศจีนเนี่ยเขาทำชุดไทยออกมาให้เช่า เอาเอาไว้เช่าใส่ถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นพรีเวดดิ้งหรือว่าใส่ชุดไทยในโอกาสต่างๆแล้วเป็นเว็บไซต์เลยนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ โอ้เหรอ
ทั้งให้เช่าแล้วก็ทั้งให้ขายด้วยนะครับแต่เราก็จะเอาประเทศจีนประเทศเดียวก็กระไรอยู่ก็เลยรวมว่าถ้าต่างชาติตัดชุดไทยขายเนี่ยท่านเห็นด้วยหรือไม่ถ้าเห็นด้วยก็พิมพ์ A ถ้าไม่เห็นด้วยก็พิมพ์ B แล้วส่งมาที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า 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 นะครับสี่ตองหนึ่งตองเก้านะครับนี่แหละฮะประเด็นที่เราคุยกันในวันนี้ต้องย้อนไปเมื่อไม่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วไปเชียงใหม่
แล้วทำไม
แล้วพอดีช่วงนั้นมช.เขามีการรับปริญญาปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยไปเช่าชุดครุยของบัณฑิตมช.มาแล้วก็ไปใส่ชุดครุยไปถ่ายรูปนะอยู่แถวอ่างแก้วอยู่หน้ามช.จนเขามีการวิจารณ์กันว่าทำแบบนี้มันจะเหมาะสมไหม
เขาไม่รู้
และคนจีนหลายคนก็ชื่นชอบชุดไทยหลงเสน่ห์เออมันสวยดีนะก็มาเมืองไทยก็บางทีก็มาเช่าชุดไทยมาซื้อชุดไทยแล้วก็ใส่แต่ทีนี้เนี่ยประเทศจีนเขาทำชุดไทยอาจารย์ก็รู้ประเทศจีนเนี่ยเขาเขาสามารถทำสินค้าได้นานาชนิดนานาประเทศใช่ไหมแล้วคุณภาพก็อย่างหนึ่งแต่ราคานี่ก็ถูกกว่าแน่นอนทีนี้หลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าการที่คนจีนทำชุดไทยออกมาให้เช่าและขายเนี่ย มันดีหรือไม่ดีมีมีข้อเสียข้อดียังไงก็จะมาถามอาจารย์นี่แหละ
โอ้ยดีเลยค่ะ
ดียังไงฮะ
เรียนจะได้ใส่ชุดไทยในราคาถูกลงก็คนไทยทำกันเองขายกันซะแพงจ้ะ
อ่า
ทำไมล่ะ
แต่คุณภาพอ่ะไอ้ถูกเนี่ยคุณภาพมัน drop ลงมาด้วยหรือเปล่าตก
จะซื้อชุดหนึ่งเนี่ยใส่ซะห้าสิบปีเลยเหรอ โอ้โหคาดหวังซะสูงไปไหมคะคุณกนก
คือคนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็เป็นห่วงว่าไอ้คุณภาพคุณภาพของการพูดง่ายๆว่าทำปลอมอ่ะทำเลียนแบบเนี่ย
อะไรคือจริงอะไรคือปลอมคะของเราเวลาจะซื้อก็ต้องมีเกรดให้เลือกคุณจะเอา A B C ตามกำลังทรัพย์ชุดไทยที่เมืองไทยขายราคาแพงนะคะถ้ายิ่งปากดิ้นปากเลื่อมเดินด้วยไหมทอง
อ่าใช่ ใช่ ถูกต้อง
อันนั้นเดียนก็ถือว่าเป็นพรีเมียมเดียนสงสารค่ะคนจนๆอยากจะใส่ชุดไทยรับน้ำสังแต่งงานพอไปมองชุดวันชุดละสี่ห้าหมื่นโอ้
อืม
โหตายแล้วจะบ้าตายเออชุดละสามร้อยห้าร้อยเออมาจากเมืองจีนเดียนเอากันทำไมคะ
อืม สี่ห้าหมื่น สี่ห้าหมื่นเหลือสามสี่ร้อย
มีใครมาจับผ้าอะไรอะผ้าโอ้ดิ้นทองปลอม
อ่ะบางทีมี บางทีมีอาจารย์ก็รู้คุณภาพเราไม่ได้ว่าคนจีนนะแต่ว่าสินค้าที่บางทีทำออกมาเลียนแบบจากเมืองจีนเนี่ยโอ้โหคุณภาพบางทีสีตกบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
คุณกนกคะยุคนี้เป็นยุคเศรษฐกิจที่เราต้องรัดเข็มขัดนะคะเรียนกำลังจะเรียนคุณกนกว่าอย่าคิดมากค่ะคิดมากประสาทกินเปล่าๆนะคะ
อืม เออ
เพราะว่าเราจะใส่เพื่ออะไรคะมันก็เป็นเพียงแค่อาภรณ์ภายนอกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะใส่ด้วยงานอะไรก็ตามใส่ไปเถอะค่ะราคาไม่แพงเพราะถ้าคุณจะใส่ชุดแพงๆเราต้องอดอย่างอื่นเนี่ยเดียนว่าก็ไม่เหมาะสมมันมีค่าใช้จ่ายเรื่องอื่นมาผสมอีกบางทีจะยืนเนี่ยงานแต่งงานใส่บาตรอย่างเงี้ยเพื่อนแต่งงานเดียนต้องไปยืนกั้นขันหมากเดียนก็ไม่มีชุดไทยเดียนต้องไปเช่าเป็นหมื่นเป็นพันเดียนก็ไม่ไหวซื้อสามร้อยจากจีนใส่ทีเดียวเดียนก็เลิกค่ะเดียนก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะคะแต่ถ้าหากเจ้าสาวอยากจะใส่ชุดดีๆแพงๆคุณก็ไปเช่าสิคะชุดในพิธีที่ต้องทำถูกต้องเดียนก็ว่าอันนั้นสมควรและยิ่งเราเป็นคนไทยเรามองเราก็รู้คุณแต่งตัวสวยปากลิ่มปากเลื่อมมีสบงสบายคุณให้เกียรติงานเดียนชื่นชมค่ะแต่เขาไม่ใช่คนไทยเขาอยากจะใส่บ้างก็เรื่องของเขาหรือเขาทำเสร็จแล้วเอามาขายบ้านเราเราก็ซื้อสิคะเพราะคนเบี้ยน้อยหอยน้อยก็อยากใส่
เออ อืม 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 หรือ หรือว่าการผลิตชุดไทยต้องมีหลายระดับราคาใช่ไหมฮะมันจะแพงอย่างเดียวไม่ได้แล้วหรือว่า เออเราไม่กลัวเหรอว่าว่ามันจะมีผลกระทบจากการที่อาจจะคนอื่นไม่รู้มาใส่ชุดไทยที่ผลิตในจีนแล้วก็ก็ไม่รู้ก็ก็ไปสรุปว่าโอ้โหชุดไทยไม่สวยเลย
ก็ทำสิคะก็ทำชุดไทยของเราแล้วก็โฆษณาให้เห็นนี่ค่ะ original ค่ะมันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แต่ว่าไม่ต้องมีหลายระดับให้เขาเลือกใช่ไหมไม่ต้องแพงมาก
ถ้าเราอยากจะทำระดับแพงอย่างเดียวแล้วให้คนชะเง้อพอชะเง้อเสร็จแล้วก็ไปซื้อของถูกใส่ก็ช่วยไม่ได้ค่ะฉันจะบอกให้ฟังประเทศอเมริกาเขายังกระอักมาเลยนะประเทศจีนทำเครื่องเฟอร์นิเจอร์ชุดหลุยจากต่างประเทศเหมือนฝรั่งเป๊ะเดี๋ยวนี้เป็นยังไงคะฝรั่งฝรั่งเศสเยอรมันออสเตรียสั่งจากประเทศจีนไปประดับบ้านอย่างกับวังเลย
ก็อากเรื่อง เห็นไหม ชุดหลุย
Made in China หมดเลย
อืมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ทำไมถูกกว่าด้วยดีด้วย
แล้วอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่เห็นใจต้นตำรับเขาเหรอ
ทำไมล่ะคะถ้าเขามีสิทธิ์จะทำคุณก็มีสิทธิ์จะซื้อไม่ซื้อเขาส่งมาจากเมืองจีนคุณเป็นคนไทยรักเลือดไทยมากคุณไม่ซื้อก็เรื่องของคุณแต่ถ้าเดียนเห็นว่าเออสมราคาดีเอาเดียนก็จะซื้อทำไม
อ่า
คุณยิ่งไปใส่ใจมากคุณอิจฉาเขาละสิกลัวเขาจะเอาไปขายแล้วขายดิบขายดีคนไทยไม่มีปัญญาทำราคาถูกก็สิ
ไม่ใช่ ก็ส่วนใหญ่ขายดีทั้งนั้นน่ะคนจีนทำอะไรออกมานะขายดีเสมอ
เพราะเขาทำราคาถูกแล้วงานเขาก็ประณีตสมกับราคา
ใช่ ปานีตเหรอ
ประณีตสมราคาฟังให้จบสิ
อ๋อ
ประณีตสมราคาชุดดูดีแต่อย่านั่งถ่างขานะคะมันอาจจะแหกเลยนะคะหัววิ่งออกไปเลยช่วยไม่ได้ค่ะ
ขาด ขาด
ขาดก็
ผมเป็นห่วงอะทำยังไงที่จะให้ชุดไทยของแท้ๆเนี่ยและทำมาจากผ้าเส้นด้ายไหมราคาดีๆใช่ไหมฮะแล้วก็ทำด้วยฝีมือ handmade เนี่ยเป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาวต่างชาติจะทำยังไง
แล้วทำไมคนไทยไม่คิดตั้งแต่ตอนแรกล่ะว่าจะทำชุดไทยราคาไม่แพงมากแล้วก็ส่งออกพอชาวบ้านเขาทำส่งออกก็มาเดือดร้อนเหมือนคนแถวเนี้ยมัวแต่มางุมมางานหลาภาคภูมิเหลือเกินกับอีชุดหรูแต่ไม่รู้จักทำมาหากินเดี้ยนช่วยไม่ได้ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดก็น่าคิดท่านผู้ชมฮะ
เอ
เราก็ต้องคิดถึงตัวเราเอง
อ ถูกค่ะเรามีดีนะคะแต่ส่วนใหญ่เสร็จแล้วเราก็ให้ความดีกับมันโดยที่ไม่รอไม่ยอมคิดถึงความดีในเชิงพาณิชย์เขาถึงพูดกันตลอดเวลาค่ะเกิดเป็นคนไทยเนี่ยสิ่งเดียวที่ทำไม่ได้แล้วก็แพ้คนจีนตลอดคือเรื่องการค้าขายค่ะคนจีนเขาค้าขายเก่งพอเดินเจอหน้ากันเจี๊ยบ่วยกินหรือยังอ้อเย่จอยหอเกี้ยมหม้อราคาเท่าไหร่ลดได้ไหมคะทุกอย่างก็เป็นเรื่องค้าขายหมดของคนไทยอ๋อไม่ต้องมาซื้อมาหากันหรอกเอาไปเถอะแบ่งกันไปกินนะคะอ่าอารุมอาหลวย
ใช่ไหมฮะ คือ อืม อืม กินหรือยัง อ่า นี่ไงเออ จอเซงลี่ไม่เป็น
นั่นล่ะสิพอเขามาขอบ่อยๆค่ะเอ๊ะทำไมมาขอบ่อยจังเลยไม่อับไม่อายกันเลยนะก็ตอนแรกมาขอซื้อบอกไม่ขายพอมาขอสองสามทีก็ด่าฉันอีกแล้วมันคืออะไรอ่ะ
อืม
เออหัดค้าขายให้เป็นนะคะเดียนส่งเสริมค่ะประเทศไทยเรามีของดีเยอะชุดต่างๆนะคะทำได้ดีฝีมือละเอียดคุณกนกชุดไทยนะฝีมือคนไทยเก่งมาก
สวยมากสวยมากใส่และภาคภูมิใจแต่ว่าไม่รู้จักต่อยอดไม่รู้จักดูการตลาด
ถูกต้อง เรามีแต่คำว่าอนุรักษ์อนุรักษ์ อนุรักษ์ก็คืออนุรักษ์ค่ะทำแล้วก็เก็บเอาไว้ค่ะอนุรักษาเก็บไว้แต่ไม่ได้อนุรักษ์ในเชิงพาณิชย์เลยไม่เคยเลยเอาสิ่งเหล่านี้มาส่งเสริมให้มันเกิดการค้าขายค่ะ
อนุรักษ์ในเชิงพาณิชย์ก็คืออย่างเช่น
อนุรักษ์ให้มันเป็นรูปเป็นทรงจัดให้มันเป็นมาตรฐานเสร็จแล้วก็ทำออกม จำนวนมากๆแล้วก็ขายชุดดีของดีทำได้ชุดเดียวทำด้วยมือ handmade ไม่ทันกินค่ะคุณคนจีนเขาเอาเครื่องตุ๊ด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 อู้ตายเป็นลายโน่นลายนี่ออกมาขายจนทั้ง
อืม
ไปค่อนโลก
อืมอืมอืม
ทำไมเขาทำได้แล้วคนไทยต้องใช้มือทำ
เออน่าคิดนะฮะก็ฝากเอาไว้ไม่รู้หน่วยงานไหนรับผิดชอบนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพูดถึงจอเซ็งลี่ทำมาค้าขายแล้วช่วงหน้าเรื่องพ่อค้าแม่ค้าทำมาค้าขายโดยเฉพาะเลยอาจารย์เต็มที่เลย
ค่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องดันฉันให้เต็มที่
เต็มที่เลย
อยากเห็นฉันเข้าคุกเหรอคะ
<laughs> เข้าทางแล้วอาจารย์วิพากษ์วิจารณ์สับแปลกเลย เดี๋ยวไม่ต้องหงอนะฮะไม่ต้องหงอเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ <laughs>